กิจกรรมวัน Community Day ประจำเดือนมีนาคมปี 2025 เพื่อนๆเทรนเนอร์เตรียมตัวให้พร้อมกับกิจกรรมวัน Community Day ประจำเดือนมีนาคม 2025 ที่จะเป็นคราวของคิวโปเกมอนจระเข้ไฟสุดน่ารัก อย่างเจ้าโฮเกเตอร์ ที่จะมาปรากฏตัวให้จับกันแบบจุใจในวันที่ 8 มีนาคมปี 2025 ตั้งแต่เวลาบ่าย 2 จนถึง 5 โมงเย็นตามเวลาไทย พร้อมโบนัสจัดเต็ม และเปิดตัวสีแตกต่างครั้งแรกอีกด้วย แถมในกิจกรรมนี้ยังมีโอกาสพบสีแตกต่างได้มากขึ้นในกิจกรรมนี้ด้วยนะสำหรับรายละเอียดกิจกรรมจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เริ่มที่รายละเอียดของท่าโจมตีเด่นประจำวัน Community Day นี้นะครับ โดยถ้าเพื่อนๆวิวัฒนาการอาจิเกเตอร์ร่างวิวัฒนาการของโฮเกเตอร์ไปเป็นลาวโบน ระหว่างกิจกรรมอีเวนต์หรือภายใน 1 สัปดาห์หลังจากนั้นลาวโบนจะได้รู้ท่าโจมตีชาร์จ ประจำสตาร์เตอร์ประเภทไฟอย่าง Blast Burn พร้อมทั้งกิจกรรมนี้จะเป็นการอัปเดตความพร้อมในการใช้ท่าโจมตี โดยตั้งแต่อีเวนต์นี้เป็นต้นไปลาวโบนจะสามารถเรียนรู้ท่าโจมตีชาร์จ บทเพลงแห่งเพลิงได้ ซึ่งในกิจกรรมนี้เพื่อนๆเทรนเนอร์สามารถซื้อตั๋วงานวิจัยพิเศษประจำ Community Day นี้ได้ โดยถ้าเพื่อนๆซื้อตั๋วนี้จะได้ภารกิจงานวิจัย ซึ่งถ้าทำเสร็จสิ้นจะได้รับการเผชิญหน้ากับเจ้าโฮเกเตอร์ที่มีพื้นหลังพิเศษจำนวน 3 ตัว และบัตร Battle Premium 1 ใบ ลูกอมประหลาด XL อีก 1 เม็ด หรือถ้าใครจะซื้อตั๋วนี้เป็นของขวัญให้กับเพื่อน ก็สามารถซื้อได้เหมือนกันนะครับสำหรับโบนัสในอีเวนต์นี้นะครับ บอกเลยเป็นโบนัสที่ผมน่าจะชอบมากที่สุดนะครับ นั่นก็คือโบนัสเด่น Stardust จากการจับถึง 3 เท่า นอกจากนี้ก็ยังมีโบนัสประจำวัน Community Day อย่างลูกอมในการจับ 2 เท่า โอกาสเพิ่มขึ้นในการได้รับลูกอม XL 2 เท่า อุปกรณ์ปล่อยรัว เครื่องหอม ยกเว้นเครื่องหอมรายวัน ใช้งานได้ถึง 3 ชั่วโมง หากถ่าย Snapshot ระหว่างอีเวนต์อาจเจอเซอร์ไพรส์เจ้าโฮเกเตอร์ ซึ่งโบนัสอีเวนต์เหล่านี้จะอยู่ในช่วงเวลาบ่าย 2 ถึง 5 โมงเย็นเท่านั้น สำหรับโบนัสการแลกเปลี่ยนจะอยู่ตั้งแต่บ่าย 2 จนถึงเวลา 4 ทุ่ม ซึ่งเพื่อนๆเทรนเนอร์สามารถแลกเปลี่ยนโดยใช้ Stardust น้อยลง 50%และยังแลกเปลี่ยนแบบพิเศษได้เพิ่มอีก 1 ครั้ง ทำให้วันนี้แลกได้สูงสุดถึง 2 ครั้งต่อวัน สำหรับงานวิจัยภาคสนาม เพื่อนๆ สามารถทำงานวิจัยในช่วงเวลาอีเวนต์จับโฮเกเตอร์เพื่อรับของรางวัลอย่าง Stardust Super Ball และก็การเผชิญหน้ากับโฮเกเตอร์ ซึ่งถ้าโชคดีอาจเจองานวิจัยภาคสนามหายาก ที่จะได้รับของรางวัลเป็นโฮเกเตอร์ที่มีพื้นหลังพิเศษ ซึ่งมาในทีมประจำฤดูกาล และแน่นอนตั้งแต่ปี 2025 มีงานวิจัยแบบจำกัดเวลา Community Day พื้นหลังพิเศษ ที่จะคงอยู่เป็นเวลา 1 สัปดาห์หลังจากอีเวนต์จบลง โดยในคอมมูนี้จะได้รับงานวิจัยแบบจำกัดเวลา ซึ่งมอบของรางวัลเป็นการเผชิญหน้ากับโฮเกเตอร์ที่มาพร้อมพื้นหลังพิเศษตามฤดูกาล และเจ้าโฮเกเตอร์จากงานวิจัยนี้ยังมีโอกาสเพิ่มขึ้นในการเผชิญหน้ากับสีแตกต่างด้วย ซึ่งเจ้างานวิจัยนี้จะอยู่จนถึงวันเสาร์ที่ 15 มีนาคมปี 2025 เวลา 4 ทุ่มตามเวลาไทยนะครับ นอกจากรายละเอียดที่กล่าวมานะครับ ก็ยังมีงานโชว์ตัวเสาโปเกสต็อปที่เพื่อนๆสามารถมองหาเสาประกวด เพื่อนำโปเกมอนในตระกูลเจ้าโฮเกเตอร์เข้าประกวดได้ด้วยนะครับ และก็ยังมีกล่องอีเวนท์ที่สามารถซื้อได้ในร้านค้า รวมถึงสติกเกอร์น่ารักน่ารักประจำคอมมูนี้ ที่ได้จากการหมุนเสาโปเกสต็อปเปิดของขวัญ หรือสามารถซื้อจากร้านค้าในเกมก็ได้ บอกเลยว่ากิจกรรมวัน Community Day นี้นะครับ เป็นคอมมูที่ผมน่าจะชอบมากๆเลยนะครับ พอด้วยโบนัส Stardust จากการจับโปเกมอนถึง 3 เท่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไร บอกเลยว่าถ้ามีโบนัสนี้เนี่ย ผมทุ่มสุดตัวแน่นอน แถมยังเป็นเจ้าโฮเกเตอร์ที่ยังไม่เคยมีสี shiny อีก บอกเลยว่าคอมมูนี้เนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับ เพราะเจ้าลาวโบนเองเนี่ยเราก็เห็นว่ามันเฉิดฉายใน PVP ด้วยเหมือนกัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับกิจกรรมนี้ ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ